ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เคยฝังใจกับเสียงเพลงเหล่านี้
ซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์เชิญร่วมใจสนุกกันทุกทุกๆคน แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย ไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหม
Pen Pineapple Apple Pen.
<laughs> ยินดีด้วยค่ะ เพราะตอนนี้คุณกำลังอยู่ในภาวะที่เรียกว่า earworm เมื่อเพลงเพลงหนึ่งโด่งดังจนเป็นกระแสไปทั่วโลกออนไลน์ทำให้เราต้องฟังซ้ำๆไปอีกหลายวันจนติดหู ว่าแต่เสียงเพลงที่ดังอยู่ในหัวเรา มันเกิดขึ้นจากอะไรกันแน่
จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่โรคนะครับ มันเป็นอาการที่พบได้อาการหนึ่งนะครับ ภาวะ earworm นะครับ มันเป็นอาการที่ว่าคล้ายๆกับภาษาไทยอาจจะใช้คำว่าติดหู เช่นเพลงติดหูนะครับ เออ คล้ายๆกับว่าเราฟังเพลงแล้วเพลงนั้นน่ะมันก็เข้ามา ได้ยินอยู่ในหูเราอยู่ตลอดนะครับ คือเขาเรียกว่าภาวะ Involuntary Musical Imagery นะครับ ก็อันนี้มันพบได้ แต่ว่าอาจจะพบได้บ่อยในคนที่มี ภาวะย้ำคิดย้ำทำหรือว่ามีสมาธิจดจ่อกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ย ได้ง่ายกว่าคนปกตินะครับ มีการวิจัยในต่างประเทศนะครับ ที่เขาไปทดลองในอาสาสมัคร สามพัน คนนะครับ แล้วเขาก็ทดสอบว่า คนที่จะมีอาการเนี่ยครับมันมีปัจจัยอะไรได้บ้างนะครับ เพลงที่ทำให้เกิดภาวะนี้เกิดขึ้นเนี่ยครับ ก็มักจะเป็นเพลงพวกเพลงป๊อปหรือว่ามีจังหวะ สนุกสนานอะไรอย่างเงี้ย มีจังหวะ แล้วก็มีตัวโน้ตขึ้นขึ้นลงลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อาการ earworm ไม่เพียงอธิบายด้วยหลักการทางการแพทย์เท่านั้น เพราะในทางดนตรีก็มีวิธีการสร้างเสียงเพลงให้คุณจดจำได้เหมือนกัน
ตัวสเกลหรือว่าการเรียงลำดับของโน้ตเนี่ยตามออเดอร์นะจากโน้ตต่ำไปหาสูง ก็เลือกเลือกสามารถเลือกใช้ได้รูปแบบของสเกลที่ที่ส่วนใหญ่ใช้กันง่ายๆนะครับ ก็ใช้เป็น pentatonic pentatonic ก็จะมีโน้ตห้าตัว ซึ่งพอเวลามีโน้ตห้าตัวก็จดจำง่าย โดโดลาซอลลา โดโดลาซอลลา เลมีเลมีเลโดลาซอลลา ซ้ำโดลาซอลลาเนี่ยประมาณ ห้าหก รอบนะครับมันมันเป็นแนวทางเพลงของเพลงป๊อปเพลงป๊อปเนี่ยก็จะใช้คอร์ดรูปแบบที่ คล้ายๆกันทั่วโลกเนาะแต่ว่าตัวทำนองก็จะบิดขึ้นบิดลงแล้วแต่นะครับรวมถึงเรื่อง ตัวเนื้อหาของเพลงด้วยเนื้อหาก็จะเป็นเนื้อหาที่พูดถึงคนส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจได้ง่ายก็เช่นเรื่องความรักนะเช่นเรื่อง เรื่องวัยรุ่นนะส่วนใหญ่ก็จะโอเครับฟังกับเรื่องพวกนี้
เสียงเพลงที่ดังจนกวนใจเรา โดยทั่วไปแล้วจะเกิดขึ้นไม่นาน แต่หากว่ามันรบกวนสมาธิจนชีวิตพัง เราก็มีคำแนะนำที่ช่วยกำจัดเสียงเพลงในหัวมาฝาก
การเคี้ยวหมากฝรั่งนะครับ หรือว่าเล่นเกม หรือว่าเล่นอะไรก็ตามที่ต้องใช้สมาธิจดจ่อนอกนอกเหนือจากการฟังฟังเพลงนะครับ
เผชิญหน้ามันไปเลยนะ เปิดฟังเลย สมมติว่าโอ้ไม่ไหวแล้วซูเปอร์วาเลนไทน์เยอะเหลือเกิน เปิดซูเปอร์วาเลนไทน์นั่งฟังเลยอะตั้งใจร้องไปเลยอ่านเนื้อร้องให้ครบทุกบรรทัดเลยเผชิญหน้ากับมันนะ มันเป็นหลักการในการบำบัดอยู่แล้วครับ การเผชิญหน้ายิ่งเผชิญหน้า การตอบสนองของมันก็จะลดน้อยลงเพราะเราเจอแล้ว ประโยชน์จริงๆก็ จะไปอยู่ทางฝั่ง commercial กันนะครับ business เนาะใช้เพื่อโปรโมทธุรกิจโปรโมทสินค้าต่างๆนะเพลงอะไรที่จำสินค้าได้ก็จะพอจำได้นะเตอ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 เพลง Twinkle อย่างเงี้ย Twinkle Twinkle Little Star เด็กๆก็จะจำเป็น เอาทำนอง A B C D E F G ถูกไหมฮะ เวลาถูกเรียกออกมาเขาก็จะทำเป็นทำนองมันก็จะออกมาอัตโนมัติ
เราไม่ต้องไปกังวลกับมันมากนะครับ ถ้าเรายิ่งไปกังวลมันก็ยิ่งเป็นมากขึ้น ก็ก็ถ้าถ้ามันติดหูก็ร้องออกไปเลยนะครับ
อย่างที่ว่านั่นแหละค่ะ ถ้าเพลงมันติดหู ก็แค่อย่าไปฝืน เพราะถึงเราจะลืมเพลงหนึ่งได้ แต่เดี๋ยวเพลงใหม่ออกมาก็ต้องฟังอยู่ดี Music